แล้วไปแล้วไปไหนนั่นไปไหนนะ <laughs> มาทางนี้ครับ โอเค เออ คนไร้บ้านครับผมเบอร์71
แกไม่ค่อยกล้าใช้ดิฟฟี่
ใช่ไหม
แกหยองอยู่
อ๋อ
เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ยังไม่เคยไปลองมันเลย
แต่ว่าอยู่ที่คนขับใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ เออ ไปเลย เอา อาเจ๊พี่ ไปซ้าย เอาเลย เฮ้ย เฮ้ย วู้ เสียศักดิ์ครับ คนไร้บ้าน พร้อมครับ ข้างหน้าไม่เข้าอ่ะ ล้อหน้าไม่เข้าละ ล้อหน้าเป็นไรอีก ล้อหน้าไม่ทำงานแล้วน่ะ เว้นเลยเว้นเลยเออเข้าแล้วเข้าแล้วอ๋อลืมเข้าอ่ะ